Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ. Appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ no labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave
กราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ ขอกราบสวัสดี พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพทุกท่าน ผมทนายโสนิ สุวรรณี วันนี้เป็นวันที่พี่น้องชาวไทยพุทธทั่วโลก โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยของเรานี่แหละนะครับคงจะได้ประกอบบุญในวันออกพรรษานะครับ อันมีการตักบาตรเทโวโรหณะ ตั้งแต่เช้า จนถึงการสวดมนต์ถือศีลสวดมนต์ภาวนานะครับ รายการของผมทนายโสนิ สุวรรณีขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วไทยทั่วโลกนะครับ ขอส่งข่าวในโอกาสนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของพี่น้องชาวไทยพุทธ ช่วงออกพรรษานี่นะครับ พระภิกษุสงฆ์ท่านก็จะ นะครับมีกิจวัตร นะครับเดินทางจาริก นะครับไป ทั่วพื้นที่แหละครับ นะครับประเทศใดที่ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูต่อพระพุทธศาสนา นะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทย ในอาเซียนหรือทั่วโลก เป็นโอกาสที่พระภิกษุสงฆ์จะต้องเดินทางไปประกาศธรรมะ ของพระพุทธองค์ ชาวไทยพุทธเองของเราก็มีการทำบุญ ตั้งแต่เล็กๆขั้นต้นเนี่ย นะครับก็คือการ ใส่บาตรตอนเช้า นะครับถ้าจะมี บุญวาสนาอุดมการณ์มากขึ้นมากขึ้นก็จะมีการ ตั้งกองกฐิน เพื่อนำรายได้ นะครับทานบารมีไม่ว่าจะเป็นเงินทอง แรงงาน ความรู้ นะครับสร้างเสนาสนะศาลาโบสถ์วิหาร องค์พระพุทธรูป ทั้งหลาย เพื่อประดิษฐาน นะครับคุณงามความดีเอาไว้บนโลกนี้ นะครับเป็นการเฉพาะขณะเดียวกัน ก็สามารถที่จะประดิษฐาน โบราณ พุทธสถาน นะครับเอาไว้ในแผ่นดินโลกใบนี้โดยเฉพาะประเทศไทย ความมั่นคงของพระพุทธศาสนาเกิดได้อย่างนี้แหละครับ เป็นพันๆปีได้สร้างสมกันมานะครับ ส่วนพี่น้องชาวไทยพุทธท่านใด นะครับ ที่ ศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติธรรม นะครับในแนวลึกมากขึ้น ก็จะสนใจ ศึกษาเรื่องของอริยสัจสี่ อันมีทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ถึงความสิ้นไปของความดับทุกข์ อันมีอยู่ในอริยมรรคมีองค์8ประการ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธองค์ นะครับที่ได้ตรัสรู้ แล้วนำการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ ทรงต่อไปยัง สาวกพุทธสาวกของท่านพุทธสาวกของท่านก็ส่งต่อมาให้เรา พี่น้องชาวไทยพุทธทุกวันเนี้ย ได้ใช้องค์ความรู้และแนวปฏิบัตินั้นได้พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองได้เข้าถึงแก่นพระธรรม พระรัตนตรัยของเรา จึงสถิตสถาพรมายาวนาน นะครับจวบจนกระทั่งบัดนี้ ฉะนั้น กับผมเองทนายสนธิสุวรรณีนะครับผู้ร่วมก่อตั้ง นะครับ ชมรมหรือว่าสำนักงานเพื่อการคุ้มครองคณะกรรมการเพื่อการคุ้มครอง พระพุทธศาสนา และเครือข่าย นะครับใน4ภาคของประเทศไทยเนี่ย ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะครับ ส่วนเรื่องสถานการณ์ทั่วไปของพี่น้องชาวพุทธของเรา นะครับไม่ว่าปัญหาภายใน องค์กรสงฆ์ของเราเองการบริหารจัดการภายในองค์กรสงฆ์ นะครับปัญหาตัวพระราชบัญญัติสงฆ์เอง นะครับที่ มีช่องว่างในการที่จะ ทำให้เกิดการแทรกแซงในการทำลายความมั่นคงของหมู่ พระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการแก้ไขต่อไป รวมทั้ง ความพยายามของ ศาสนาอิสลาม วันนี้ศาสนาอิสลามท่านก็ประกาศเจตนารมณ์ที่จะเข้ามาแทนที่แทรกแซง แทนที่พี่น้องชาวไทยพุทธในพื้นที่แผ่นดินไทย นะครับ นั่นเป็นเสรีภาพ ในการที่จะขยายความคิดของท่าน นะครับของกลุ่มความคิดของอิสลามกำลังเดินทางเข้ามาในประเทศไทย นะครับมีแผนการในการที่จะจัดตั้งมัสยิดทั่วประเทศ และ ดำเนินการเป็นขั้นตอน รวมทั้งออกกฎหมาย ในการที่จะอยู่เหนือเจ้าหน้าที่ของรัฐไทยในการที่จะบงการอำนาจรัฐไทยผ่านกระทรวง มหาดไทยผ่านนักการเมืองระดับประเทศ นะครับนั่นก็คือเป็นแนวทางในการที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาแทนที่ พระพุทธศาสนาในประเทศไทย เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยพุทธทั้งหลายที่รักและเคารพครับ การจะรักษาพระพุทธศาสนาตามความเชื่อความศรัทธาของเราเนี่ย เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวพุทธจะต้องคิดและ นะครับเข้าร่วม นะครับการรักษาพระพุทธศาสนาของเราเอาไว้ ให้จริงจังกันนะครับ นี่คือภารกิจของพี่น้องชาวไทยพุทธจะต้องรู้ร่วมกันในวันนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ภารกิจวันนี้ ของพี่น้องชาวไทยเนี่ย ไม่เพียงเฉพาะเรื่องศาสนาเท่านั้น นะครับที่เราจะต้องช่วยกัน อุ้มชูดูแล เราเป็นที่รับทราบเป็นที่รู้กันนะครับ ว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ย คนไทยของเราเองหรือว่าพลโลกต้องเจอภัยพิบัติทุกด้าน ภัยพิบัติทางธรรมชาติ น้ำท่วมเขื่อนแตก ผู้คนจมอยู่ภายใต้บาดาล นะครับมาเป็นเดือนแล้ว ความอ่อนแอและความล้มเหลวของระบบบริหารจัดการ ของเจ้าหน้าที่รัฐไทยเนี่ย นะครับก็ปรากฏให้เห็นพี่น้องต้องช่วยเหลือกันเอง ดังที่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารอยู่แล้ว นะครับ นอกจากนั้นก็ภัยโควิด นะครับโรคระบาดร้าย ที่ตอนนี้ ก็ยังไม่มี นะครับขีดความสามารถในการที่จะควบคุมการขยายตัวหรือการแพร่เชื้อ ให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ แต่ว่าประเทศไทยเองนายกรัฐมนตรีเห็นความจำเป็นต้องเปิดประเทศเพื่อที่จะ แน่นอนแล้วครับย่อมนำเชื้อโรคมาด้วยแน่นอนเพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์อีกสถานการณ์ที่สอง สถานการณ์ที่สามก็คือสถานการณ์เรื่องของ ต้นทุนชีวิตในเรื่องน้ำมัน วันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็นำซ้ำเติมประเทศไทยภายใต้การ บริหารงาน ของคนชื่อประยุทธ์และรัฐบาล นะครับพรรคการเมืองบริวาร อันมีพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐ และก็พรรคสว นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ สถานการณ์ณวันนี้พี่น้องชาวไทยของเราเองเนี่ยจำเป็นก็จะต้อง ตั้งรับ สิ่งต่างๆอันเป็นภัยคุกคามของประชาชน วันนี้เป็นที่รู้กันทั่วไปว่า รัฐบาลกำลังเอาประชาชนไทย นะครับเอาประเทศชาติของเราขึ้นบูชายัญ ผมใช้คำพูดนี้เลยนะครับ รัฐบาลกู้เงินมาอย่างมากมายมหาศาล9 ล้านล้านบาทที่ทุกคนก็รู้ แล้วตอนนี้ก็ ควักเอาเงินภาษีน้ำมันนี่แหละครับ มันเอาง่ายกินง่ายรีดง่ายบังคับเอาง่าย อย่างน้อยๆก็ลิตรละ10 บาท จนสมาพันธ์ ครับ ขนส่งรถบรรทุก แห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลต้องหยุด การขึ้นน้ำมัน นะครับและก็ลด น้ำมันลง25 บาทต่อลิตรสำหรับดีเซลจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องบูรณะ สภาพเศรษฐกิจอย่างน้อย1 ปีเนี่ย นะครับก็วิเคราะห์ตัวเลขกันออกมาให้เห็นทุก นะครับสนามแล้ว นะครับ รัฐบาลจะตอบสนองหรือไม่ นี่เป็นโชคชะตาของคนไทย ถ้าหากรัฐบาลไม่ตอบสนองสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ย คงเป็น เรื่องที่คนไทยจะต้องเรียกร้องออกมาช่วยกันนะครับ ช่วยกันอย่างไร ช่วยกันในการขับไล่รัฐบาลชุดนี้ ออกจากอำนาจโดยเร็วที่สุด นะครับเพราะว่าคนไทยไปต่อไม่ได้แล้ว ในเรื่องของการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวม นะครับ และอีกเรื่องสุดท้ายวันนี้ จะพบกับพี่น้องก็คือเรื่องสิทธิในการประกันตัวผู้ต้องหา ในคดีการเมือง ผู้เรื่องกฎหมายนี่ ต้องขอเรียนนะครับว่า กฎหมายอาญาของเราเนี่ย นะ ยังเป็นกฎหมายที่ รักษาสิทธิ ของประชาชนเอาไว้ นะครับได้อย่างมั่นคงมาตลอด นะครับอำนาจเผด็จการทหารหรือว่าอำนาจเผด็จการทางการเมืองเนี่ยไม่สามารถที่จะล้ำแดนเข้ามาสู่ การเปลี่ยนแปลงกฎหมายอาญาพวกนี้ เพื่อประโยชน์ของตนเอง อย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับแต่สามารถที่จะอาจจะล้ำแดนเข้ามายังผู้พิพากษา ให้ใช้ดุลพินิจ อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อประโยชน์ของฝ่ายบริหารนี่คือเป็นสิ่งที่คนไทยได้แลเห็น เรื่องนี้เนี่ย ผมเองและนักกฎหมายในประเทศไทย200,000 300,000 ท่านนี่ทราบเรื่องนี้ดี ผมจำเป็นจะต้องพูดให้พี่น้องชาวไทยได้รับรู้เรื่องนี้ และส่งสัญญาณไปยังท่านผู้พิพากษาตุลาการศาลไทย นะครับ ให้ท่านได้พิจารณาในเรื่องของกระบวนการในการใช้ดุลพินิจพิจารณา นะครับ การใช้ดุลพินิจที่จะ ใช้กฎหมายอย่างหนึ่งอย่างใดนั้นเป็นเรื่องอำนาจของตุลาการ นะครับภายใต้กรอบกฎหมายที่ให้ไว้ เราอาจจะใช้ดุลพินิจ พิจารณาใช้กฎหมายให้เป็นโทษเป็นภัยกับใครก็ได้ ละเว้นปฏิบัติอย่างไงก็ได้ ในการใช้ดุลพินิจของเรา แต่นำเรียนนะครับ ผมอยากนำเรียนทุกท่าน กฎแห่งกรรมไม่อาจจะหลีกเลี่ยงหรือละเว้นใครได้เลยนะครับ ขอให้ท่านพึงระลึกสิ่งเหล่านี้ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ ก่อนจะอำลากันวันนี้เนี่ย ขอให้พี่น้องชาวไทยคิดนะครับ ยามใดที่พี่น้องชาวไทยอยู่ในความเงียบ หรือแสดงตนในความหวาดกลัว ความโง่เขลา ยามนั้นแหละครับ ผู้ปกครองรัฐจะกระทำย่ำยีต่อประเทศไทยต่อคนไทยอย่างไม่ปราณีปราศัยอย่างที่เห็นในปัจจุบัน แต่ยามใดที่เรา ละทิ้งความขาดกลัว นะครับเราประกาศตนเป็นปัญญาชนผู้รู้ ประกาศตนเป็นเจ้าของประเทศเจ้าของเงินภาษีอากรยามนั้น เราจะปลดโซ่ตรวนของการกดขี่ประเทศนี้ได้ ผมจึงเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนได้ ตื่นตัวกันขึ้นมาเพื่อปกป้องพวกเราจากการก่ออาชญากรรม ของรัฐบาลที่โง่เขลาและใช้อำนาจรัฐ ที่สร้างความเสียหายอย่างยิ่งอย่างใหญ่หลวงกับพี่น้องประชาชนไทยทุกปริมณฑล ของระบบมิติต่างๆของประเทศไทยอยู่ตอนนี้ร่วมกัน ขอให้พี่น้องจงมีความกล้าหาญ ที่จะร่วมมือทำงานให้แผ่นดินไทยของเรารอดพ้นจากหายนะภัยของการเมือง นะครับและการรุกรานทางศาสนาของเรา นะครับร่วมมือกันอีกครั้งความดีคุ้มครองความกล้าหาญคุ้มครอง การต่อสู้แนวทางสันติตามกฎหมายได้คุ้มครองพวกเราประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ